ครับ สวัสดีครับ ครับ มาพบกับเรานะครับ ช่องพลายหนุ่มเสกนะครับ มาเด้อพี่น้อง FC นะครับ อยู่แถวๆ นี่มาเบิ่งเด้อ มาซอยกันเด้อพี่น้องเด้อ มาซอยกันเฮ็ดเวียกเฮ็ดงาน มื้อนี้รู้สึกว่าหายใจบ่ปกติ เมื่อกี้นะครับ มาถึงก็ถามควาญเล็กอยู่ว่าวันนี้ฝันว่ายังไงบ้างนะครับ ลองไปสัมภาษณ์ดูว่า
อร่อย สวัสดีครับ วันนี้บ่ทันได้ฝันเลยครับวันนี้
บ่ทันได้ฝัน
บ่ทันได้ฝัน ฝันบ่เป็นจริงครับวันนี้ อันนี้ตรงๆ ครับ งวดนี้ตรงๆ บ่ทันได้ฝัน <laughs> ถืกแล้วครับวันนี้ครับ ควาญเต้ยครับวันนี้
โควิดเข้าครับ ผู้ใหญ่เหมาบ่เฮ็ดหยังนะ หากินนำขี้ครับ <laughs> เราเล่นแต่ขี้เด้อครับ ช่วงนี้ผู้ใหญ่เหมาครับ เล่นขี้ช้างครับ บ่แม่นขี้คน
ดีกว่าอยู่เปล่าๆ ครับ
ครับ มื้อนี้เราได้พนักงานใหม่สายฮามานำครับ นี่ครับ ประจำทีมงานครับ
ครับ มื้อนี้
โอ้ ดูท่าไหว้ครับ ดูท่าไหว้ครับ เป็นไปเฮ็ดหยังมาบ่ครับนี่ ลาไปบ้านนี่ไปเบิ่งท้องออกนี่ครับ ไปจักไปกิน
มื้อนี้บ่ใครห้า ห้าบ่ออกครับมื้อนี้ครับ
เจองานหนักห้าบ่ออก
อันนี้ก็บ่ทันได้ฝันแม่นบ่ที่
เป็นจังได๋เลย
ตื่นให้จักสะลึมสะลืออยู่ดอกครับ
ดีนะ เออ นี่ปลุกเจ้าของมาว่าฝันให้ตื่น เออ ว่าฝันให้ว่าจะได้อยู่แม่นบ่นี่ โอ้ ครับ ควาญเต้ยปลุกเจ้าของครับ ให้ผู้ใหญ่เหมาซอยตบบ่ ให้แต่ควาญตบให้ก็ได้ครับ ควาญอยากตบอยู่ ควาญบอกว่ามานี่สิตบให้ ควาญว่า
ว่าบ่ทันตื่นเลยบ่
แม่นแม่นแม่น
คันว่าบ่ทันตื่นเลย
นี่ครับ มื้อนี้ก็คือเก่าครับ ขี้ช้างใส่รถไปใส่นาครับ
ใช่แล้วครับ ตอนนี้ได้
ปุ๋ย
9 ไร่ 3 งานแล้วครับ ยังเหลืออยู่งานเดียว งานสุดท้าย
ปุ๋ยชั้นยอดนะครับ นี่ ขี้ช้างนี่เป็นปุ๋ยชั้นยอดใส่นาใส่ไร่
อย่าลืมเด้อ
สวนยางครับ
ผู้ใดอยากได้ข้าว
ใครอยากได้
ข้าวสารเพื่อสุขภาพนะครับ
ผู้ใดอยากได้ข้าวปลอดสารพิษครับ
เขายังบ่ทันได้หว่านอยู่
ติดต่อ
สอบถามได้เด้อ
ค่าท่วมเด้อปีนี้
คือวางสันอีกเนาะ
ท่วมใส่เสาไฟฟ้า เสาไฟฟ้ามันล่มเนาะ
นี่ครับ เฮาต้องแข็งแรงครับ เฮาเป็นวัยรุ่นครับ
นี่ครับ ดูครับ
เฮาเพิ่นให้คนเฒ่าเพิ่นเฮ็ดจังซี่แหละครับ
อันนี้วัยรุ่นแม่นบ่
วัยรุ่นครับ
ครับ ดูครับ วัยรุ่นเต้ยครับ วัยรุ่นเต้ยครับ เป็นคนแบกครับ
ใส่งานหนัก
เรื่องเฮ็ดงานนี่ต้องบอกควาญเต้ยครับ เบิ่งว่า
หลังจากกบฏโดนแล้วครับ
วัยรุ่นครับ ขนาดว่าวัยรุ่นย่างซี่แล้วครับ วัยรุ่นซี่แล้ว เสียงหายใจว่ามัน
หมากินน้ำเขามาครับ
หมาถือหมู
เอาละครับ เป็นได เดี๋ยวสัมภาษณ์จักหน่อยก่อนยกนะครับ เห็นว่า
นอนบ่ค่อยหลับครับเมื่อคืนครับ
เป็นจังได
ว่ามันกำลังสิหลับๆตื่นๆนี่แหละ ว่ามันเด็กน้อยตีกันซะเด้
เป็นยังไงคือว่า
อ้าย 14
ฮะ
ลุ่มผู้เดียวครับ
โอ้ อ้าย 14
ลุกขึ้นมาเส มาเลยกันกันทีนี้ โอ้ย ว่ามันไม่รู้ว่าตีกันเลย
เออ ติ ว่าสิลุกไปซอยเขาติ
ว่าสิลุกขึ้นมา มาเบิ่ง
ว่าสิไปแยกเขา
อ้ายนั่นคนเดียวเลือดอาบไปเลยครับ
โอ้ ตาลิตูนเถอะวะ
แล้วลงมาเสียกับเซเลย
ได้ข่าว โอ้ ได้ข่าวว่าลาช้างไปบ้านนี่เขาว่าดังแฮงครับ
โอ้ย บ่ดอกครับ
ก็อยากกินหยังสั่งกินเลยครับ ควาญเต้ยนี่ครับว่า
โอ้ ปลาค่อ อัน อบเกลือมาให้จักสองตัวนะ
มาบัดกลับมานี่หมดสิทธิ์แล้วครับ มาอยู่นี่ก็ว่า สั่งกินหยังบ่มีให้กินครับ
นี่มีแต่เฮ็ดอย่างเดียวครับ
มีแต่เฮ็ดงานครับ เห็นว่าอยากลากลับอีกแล้วเพิ่นว่า อยู่นี่บ่ไหวแล้วเขาว่า
อยู่นี่บ่ได้สั่งกินเด้ครับ
อยู่นี่มีโอทีดุ
อยู่พุ่นครับ อยากกินปลาหมึกก็ได้กินปลาหมึก ควาญเต้ยครับ อยากกินปลาค่อใหญ่บ่ ลงมุดน้ำเอาครับ ช่องของ
บางเทื่อหว่านปลาได้หัวหมูก็มีครับ
เออ
บ่แม่นธรรมดา
โอ้ย
ไปเอาหัวหมูไปถิ่มไว้น้ำสา
หนึ่งเดียวอีหลี
บ่แม่นธรรมดาเด้ครับ ควาญเต้ยของเฮานี่ ซุมื้อฝีมือนี่ขั้นเทพไปแล้วครับ
เวลาเขาสิพาลุงไปเฮ็ดคลิปหาอยู่หากินอยู่ครับ
แม่นบ่
เขาใช้ลุงซื้อหัวหมูไปย่างอยู่นะ เขาก็จะทับทาหว่านแหหว่านหยังนะครับ
โอ้
ได้หัวหมูเลย
หว่านแหได้น้ำได้หัวหมูนี่นะ มันมีบ่
ขยาย เออ ต้องทุนจังเลยครับ
มันมีบ่แบบนี้มันมีบ่
ครับ ซื้อปลาหมึก ซื้อหัวหมู ซื้อกุ้งอย่างเงี้ยครับ
โอ้
เอาไปมัดไปนำกันเลยไหม
เออ อย่าเว้าแฮงจังซั่น อย่าเว้าแฮง เดี๋ยวเอฟซีเขาสิฮู้
ว่าเฮาบ่แน่จริง
เขาสิบ่เชื่อเฮา
หน้าแห่งบ่แน่ บ่ต้องเต้นจักครั้งเด้อ ดำบ่ซะ
เออ อันนี้ก็ขี้ช้างถืกฝนครับ มันหนักครับ รถดำ ดำเมื่อคืนนี้ดำนะครับ เฮ็ดรถดำมาครับ ผู้ใหญ่เหมาลงทุนครับ กับขี้ช้างครับ ปีนี้ก็เลยลงทุนไปเฮ็ดรถดำ
ว่านดำบ่ขึ้นเลย
เจออันขี้ช้างถืกน้ำฝนครับ หนักดำบ่ขึ้นครับ ลำบากโกยลงอีกครับ
อุ้ย อันนี้จักตังเลย
ผมย่านเขาผู้ใหญ่เหมามันหมอบไปกับดินนะครับ ใส่ปุ๋ยหลายนี่ ปีนี้
ผมจะเอาผานสามตัวครับลง
มันจะบ่ได้เกี่ยว
บ่ จะเอาผานสามลงให้มันแทงฮากลงลึกๆ แหม
โอ้ บ่ คือว่าแบบ คือเขาฝังเสาเข็มไว้เลยสินะ
แม่น แล้วก็สิผสมปูนลาดนำ กันลม
กันลมเลย แม่น โอ้ ดีมากๆ เลยครับ
นี่ ทำอะไรกินต้องเตะชาจีชื่อ
โอ้ ถ้าอยากได้ข้าวแบบปลอดสารพิษปีนี้ติดต่อท่านผู้ใหญ่เหมามาเลยนะครับ
ช่องพลายหนุ่มเสก
ช่องพลายหนุ่มเสกครับ เพราะว่าแกทำนาไว้ขายครับ ปีนี้แกลงทุนแกไม่ใส่สารปุ๋ยเคมีครับ จะใส่แต่ขี้ช้างนี่ครับ ผมกลัวแต่ข้าวแกไม่ได้เกี่ยวแค่นั้นนะครับ เพราะแกใส่เยอะเกิน มันจะงาม มันจะสวยจนล้มครับ แล้วแกจะร้อง โอ้
อันนั้นจะผสมปูนราดไว้อยู่ พอเราหว่านเสร็จก็ผสมปูนราดบางๆ
โอ้ หลายเชือกครับ ปุ๋ยนะ หมดเลยครับ ทีมงานตรงนี้ครับ น้องอ้อก็มี น้ำอ้อยก็มี บุญส่ง ธันวา
เป็นตาง่ายๆ อยู่
ทองคำด้วยครับ
เป็นคือเขาเฮ็ดเบิ่งว่ะ
อ้าว เป็นจังไดครับ
เนาะ
ออกใจออกแล้วบ่ครับ
บ่ครับ เห็นเขาเฮ็ดเมื่อวานนี่คือเป็นตาง่ายๆ เห็นดิ อยากเฮ็ดนำเขาอยู่เด้เมื่อวานนี่ มันมาฮอดเฮ็ดมื้อนี้
มื้อนี้เลยฝันเป็นจริงเลย ครับ มื้อวานว่าอยากเฮ็ดนำเขาอยู่
ย่างเลาะเลยเด้ เราบ่เอิ้นซื่อ
มื้อนี้เลยฝันเป็นจริงซ้ำ
ครับ
อย่าจื้อ ไปฟังเสียงควาญ
อันนี้เป็นควบ
ไปฟังเสียงควาญเต้ยหายใจครับ
<laughs> สร้างก็มาเร็วโพด หมายากัน 4 โมงจังว่า สร้างกันได้ ไปซื้อยาเลยครับมื้อเช้านี้
มื้อเช้าครับ ยางรั่วครับ ไปซื้อยาง นี่แหละเขาว่านอนฝันดี
ความฝันนี่บ่เป็นตาฟังเสีย เพิ่นว่า
ฝันว่าได้โกยขี้ช้างขึ้นรถแม่นอีหลีเด้
บ่ ฝันว่ายุงคาบช้างบินข้ามแม่น้ำโขง เมื่อคืนนี่ฝันเป็นประหลาดต่างเพิ่นว่าจั่งซี้เด้ ฝันว่ายุงคาบช้างบินข้ามแม่น้ำโขงพี่น้องเอ้ย เพิ่นว่า ยุงอยู่แล้วมันก็จะกัดแต่กัดขวม
ยุงตัวใหญ่เนาะ
โอ้ มันถืกยากันยุง ตาช้างมันบินข้ามแม่น้ำโขง
<laughs> ก็รถสีแบบ แหม สีวัยรุ่นครับ รถผู้ใหญ่เหมาเนี่ย
โอ้ เหงื่อมันคือออกหลายแต่ว่า
โอ้ มื้อนี้พนักงานหลายครับ
มื้อละรอบเด้อลุง อย่าเบิ้ลเด้อ
สองรถติดตาแล้ว อย่าอยู่หลายมื้อหลายเด้อ ลุง ที่ข้างที่กันเด้อ
โอ้ย ลุงเดี๋ยวมาหาคุณเนี่ยนะ
ว้า
เอามาดูพี่ขวัญครับ พี่ขวัญทักทายควาญเล็กนะครับ นี่จำควาญได้ไหมครับ ปิดหน้าปิดตาควาญ
อันนี้เจ้าของห้างปุ๋ยนะครับ นี่เจ้าของปุ๋ยครับ ฝั่งนู้นก็ใช่ ฝั่งนี้ก็ใช่ อันนี้ในห้าง
นู่นพี่แซมสั้นนะครับ ยืนอยู่ฝั่งนู้นครับ
เนี่ย ผู้ผลิตปุ๋ยตราช้าง เหยียบทุ่งนา เด้อพี่น้องเด้อ เคยได้ยินบ่สุภาษิต ช้างเหยียบนา พญาเหยียบบ้านนะครับ นี่แหละสิเอาปุ๋ยเขาไปลงอะ ไปอยู่ในนานี่ <laughs> โอ้ ปีนี้ มื้อนี้มันคือหันใจผิดปกติวะ
ถ้าปีนี้งาม ปีหน้า
ปิดหนาวครับ
จังว่าอยู่
เพราะว่าเราเอาหนาว
มันปิดบ่ถืกวิธี คือควานเต้ยว่า เมื่อวานปิดจั่งใด
โอ้ มันต้องปิดใส่หน้าผาก
เออ ควานเต้ยบอกเมื่อวานน่ะ เขาปิดรุ่นใหม่ เออ ก็ปิดจังซี่ครับนี่
เออ หายใจโล่งไปจักหน่อยหนึ่ง
ควานเต้ยบอกสิล่ะเมื่อวานว่า ปิดจังซั่นมันหันใจยาก ปิดจังซี่หันใจง่ายครับ
โอ้ แต่ว่า
โอ้ ดู
คันถอกออกเลยดีบ่นี่
พี่แซมอ้าปากเห็นแข้วเลย โชว์แข้วโชว์ง่าเลย
เออ บ่แม่น เขาประชาสัมพันธ์ซอย
แม่นบ่
ปุ๋ย เจ้าของปุ๋ยเนาะ เจ้าของโรงงานเนาะ
เจ้าของโรงงานติ
แม่น
อยากได้ข้าวงาม อยากได้ต้นไม้งามๆ มานี่เลยแม่นบ่
แม่น
โอ้
อยากกินข้าวปลอดสารพิษไปที่ช่องหนุ่มเสก โอ้ จะวางกันได้อ้าปากว่าว่างั้น
ติ ครับ
สำหรับพี่น้องที่รัก
ย่านแต่ข้าวล่ม คนติดต่อมาข้าวล่มบ่ได้เกี่ยวนำหมู่ บ่มีข้าวขายเพิ่นนะผมนี่ เพิ่นย่านแนวนั้นเด้เดี๋ยวนี้
มาเป็นหยังสิเอาผานสามลง
แฮงเลิกกว่าเก่าอีก แฮงงามคักกว่าเก่าอีกบาดนี้
ให้มันเลิก
ๆ แต่ว่าหว่านไว้ก่อน หว่านกล้าไว้ กะว่าให้มันได้ตั้งท้องก่อนจั่งเอามาดำเนาะลุงเนาะ
บ่ พอมันขึ้นจังหน่อยก็ผสมปูน หว่านไป
ตัดแต่ข้อห่วงแล้วก็มาดำใหม่นะ
บ่ พอมันขึ้นส่ำนี้ พอส่ำนี้เฮาก็ผสมปูน หว่านบัดนี้มันก็จับโต แข็งโต ที่ในดินแหน่ง บ่ล่ม ครับ จังได๋ก็ฝากติดตามนำเด้อพี่น้องเด้อ เดี๋ยวสิพาไปเบิ่งอยู่นา ว่าใส่น้อยใส่หลายส่ำใด
ครับ
หมู่เพิ่นแซวอยู่ว่าใส่หลายบ่ได้หลายดอกครับ ใส่บ่ทันพอได้ 50 รถซ้ำ ก็จังได๋ก็ฝากติดตามนำเด้อครับ คนเฒ่าเฮ็ดเวียกสงสารแน่ กดแชร์ กดไลค์ กดซับสไครบ์ กดกระดิ่งให้ผู้เฒ่านำเด้อครับ ขอบคุณหลายๆ ครับ สวัสดีครับ
ครับ สวัสดีครับ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ในช่องหนุ่มเสกนะครับ กดติดตามครับ
ด้วยนะครับ ติดตามด้วย
ข้าวปลอดสารพิษครับผม
อย่ากดความโฆษณาเด้อ
ครับ สวัสดีครับ